เมื่อได้ยินชื่อเสียง วัดสุทธาราม ที่คนขอหวยกับท้าวเวสสุวรรณแล้วประสบความสำเร็จ ทำให้ Pupe Signature อยากจะนำเสนอ จึงต้องเดินทางไปด้วยตัวเองเพื่อไปศึกษาค้นคว้ามาบอกกับเพื่อนๆ วัดสุทธารามถ้าหากว่าใครที่นั่งรถเมล์ไป ปูเป้ตั้งต้นจากบางนาไป ก็ขึ้นรถ 511 แล้วก็ไปลงสะพานปิ่นเกล้าต่อรถ 57 ไปถึงตรงแยกตากสินซอย 19 นะคะ ก็จะเจอทางเข้าวัดก็คือเข้าไปสุดซอยเลย นั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปก็ได้ หรือว่าจะเดินเท้าเข้าไปก็ได้ไม่ไกล นั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปก็ 10 บาทนะคะ ที่ปูเป้จะเล่านั้นก็คือว่าที่วัดเนี้ยมีประชาชนเดินทางมากราบไหว้ขอพรกับท้าวเวสสุวรรณหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเทพเจ้าชัยสิงเอี๊ยะ เทพเจ้าผู้คุ้มครองทิศเหนือแห่งจตุโลกบาล เป็นจำนวนมาก มีทั้งมาเป็นครอบครัวมากับเพื่อน มากับคู่รักนะคะ เข้ามาทำบุญพร้อมดอกกุหลาบ ธูปสีแดง เทียนสีแดง น้ำแดง มาถวายแด่องค์ท้าวเวสสุวรรณเพื่อกราบขอพร ไอ้ตรงเทียนสีแดงอ่ะเขาให้มาเขียนชื่อนะคะ เพื่อเขาเรียกว่าอะไรนะสะเดาะเคราะห์หรือว่าทำให้เรามีโชคมีลาภนั่นเองนะพระพิสารประชานาถเจ้าอาวาสวัดสุทธาราม บอกว่าท้าวเวสสุวรรณของวัดสุทธารามมี2องค์ด้วยกัน คือองค์เล็กเททอง เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2530 ประกอบกับมีประชาชนเข้ามาทำบุญกับวัดต่อเนื่อง เงินส่วนหนึ่งก็นำมาใช้ประโยชน์แล้วก็ช่วยเหลือผู้ที่ป่วยเป็นโรคไตที่ด้อยโอกาส และเป็นทุนการศึกษาของเด็กยากไร้ จากนั้นก็นำเงินส่วนที่เหลือมาจัดสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่สูง 8 เมตร โดยข้างขององค์ท้าวเวสสุวรรณทางวัดได้ปลูกไม้มงคลเช่น ต้นล่ำซำ ต้นธรณีสารและไผ่สีสุก ถือเป็นการแก้เคล็ดแก้ชงให้กับผู้ที่เข้ามาทำบุญในทางที่ดี ที่สำคัญก่อนที่จะทำบุญที่ไหนก็ตามแต่ควรที่จะทำบุญกับพระในบ้านก่อน นั่นคือพ่อแม่ เพราะความกตัญญูเป็นสิ่งสำคัญ รวมถึงการพูดดี ทำดีคิดดี จึงจะทำบุญกับท้าวเวสสุวรรณได้สำลิดผล ส่วนการบนต่อองค์ท้าวเวสสุวรรณนั้นสิ่งแก้บนนั้นเจ้าอาวาสแนะนำหากเปลี่ยนมาเป็นข้าวสารอาหารแห้งจะเป็นเรื่องดี เนื่องจากจะได้นำไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ด้อยโอกาส คือว่าสังคมจะได้ช่วยพยุงซึ่งกันและกัน เป็นการบริจาคทาน เป็นการเข้าถึงในการกราบสักการะท้าวเวสสุวรรณอย่างเข้าใจ หลังจากทำบุญแล้วในบริเวณนั้นนะก็ยังมีพิพิธภัณฑ์เรียนรู้หลายอย่างเช่น ไม้แกะสลักหัวโขนกาบพ่อปู่ฤาษี108พระองค์ ในอิริยาบถต่างๆ สอนให้ทำความดี และทางวัดก็ได้จัดพิมพ์เป็นหนังสือ ตามตำนานฤาษี108แล้วก็ในโบสถ์น่ะก็ไปกราบหลวงพ่อฉิมได้นะเพื่อนๆ อย่าลืมหลวงพ่อฉิมนะคะ วัดเปิดตั้งแต่ 8 โมงปิด 4 ทุ่มนะคะ ใครใครมามานะคะ นี่จะเป็นวัตถุมงคลของทางวัดสุทธารามนะ มีหลากหลายราคานะคะ ตอนนี้ราคายังไม่แรง ปูเป้ได้มาองค์หนึ่งนะ องค์นี้ 200 บาท สวยงามมาก ปูเป้ว่าในอนาคตอ่ะ ราคาอาจจะขึ้นนะ องค์นี้ปูเป้เห็นแล้วปูเป้ชอบมากเลย สวย คลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ